Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรกลับมาพบกันอีกครั้งวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อีกเพียงไม่ถึงเดือนดีนะคะ พืชกัญชาก็จะหลุดจากรายการยาเสพติดให้โทษแล้วนะคะ เหลือเพียงสารสกัดที่มีสารเมาหรือว่า ที เอช ซี เนี่ยมากกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่จะถูกควบคุมในฐานะยาเสพติดให้โทษค่ะ จึงเป็นโอกาสนะคะ ที่เปิดให้ประชาชนสามารถนำกัญชามาใช้เป็นพืชสมุนไพรได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ในส่วนของความคิดเห็นของสังคมต่อเรื่องนี้ค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าแตกออกเป็นสองส่วน ทั้งส่วนที่เห็นด้วยนะคะว่าประชาชนจะมีโอกาสได้เลือกใช้พืชสมุนไพรมาดูแลสุขภาพ เช่นเดียวกับหลายๆประเทศที่เปิดให้นำกัญชามาใช้นะคะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็มีความกังวลค่ะว่าหากเปิดให้ใช้กว้างขวางมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายมากกว่าที่จะได้ผลดีนะคะ แต่ว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ได้เห็นการใช้เพื่อการรักษาโรคนะคะ ทั้งที่อยู่บนดินแล้วก็อยู่ใต้ดินค่ะ ก็พบเห็นทั้งคนที่ได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็คนที่ได้รับผลข้างเคียงจากการใช้นะคะ โดยข้อสรุปของตัวเองนะคะ ก็คือว่าการได้ผลในการรักษาและความปลอดภัย ผู้ป่วยจะต้องรู้จักโรคนะคะ และรู้จักพืชกัญชาเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ขอขีดเส้นใต้เลยค่ะว่าจำเป็นมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวเองก็กำลังเร่งทำคู่มือวิธีการนำกัญชามาใช้เพื่อรักษาตนเองอยู่นะคะ แล้วก็พยายามจะทำให้ทันนะคะ เพื่อนำมาเผยแพร่ในวันที่ เก้า มิถุนายนที่พืชกัญชาจะหลุดจากรายการยาเสพติดให้โทษนะคะ วันนี้อาจจะนำเรื่องนี้มาพูดนะคะ เป็นประเด็นที่อาจจะยาวหน่อย แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ในการนำพืชกัญชามาใช้ค่ะ ในส่วนของการรักษาโรคค่ะ ที่จะนำกัญชามาใช้เนี่ย อาจจะแยกส่วนของโรคออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือโรคหรือว่าอาการพื้นฐานนะคะ ที่ไม่ซับซ้อน เช่น ปวดกินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ เป็นแผลบนผิวหนังท้องผูก อันเนี้ยถือว่าเป็นโรคเบื้องต้นนะคะ ที่พิจารณาแล้วว่ากัญชาน่าจะช่วยได้นะคะ โดยใช้ปริมาณไม่มากค่ะ จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย คนไข้ในประเทศไทยเนี่ยใช้ขนาดยาต่ำกว่าต่างประเทศมาก แล้วก็ได้ผลดีนะคะ พอใช้แล้วอาการดีขึ้นหรือว่าหายก็เลิกกันไปค่ะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือโรคที่ซับซ้อนนะคะ ที่ ฮิตกันมากนะคะ แล้วก็ถูกถามกันมาจากฝั่งประชาชนนะคะ ก็คือมะเร็ง ลมชัก ความจำเสื่อม พาร์กินสัน แล้วก็โรคทางระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ เช่นโรคพุ่มพวง ข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ ซึ่งโรคชุดหลังเนี้ยเป็นโรคที่ถือว่ามีความซับซ้อนนะคะ ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่าจากงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ย เราก็ทราบกันดีค่ะว่าโรคนี้ซับซ้อนมีหลายปัจจัย แล้วก็การใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคเหล่านี้ยังขาดข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของสายพันธุ์ขนาดยาแล้วก็ระยะของโรคที่ใช้ได้ผลด้วยนะคะ สิ่งที่ประชาชนอาจจะทำได้เบื้องต้นนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นโรคซับซ้อนเหล่านี้แล้วมีอาการในกลุ่มแรกค่ะ พวกปวดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ก็ใช้กัญชาบรรเทาอาการค่ะ แต่สิ่งที่ประชาชนต้องให้ความสำคัญมากกว่านั้นค่ะ ก็คือการดูแลแบบองค์รวมที่ไม่ใช่แค่กัญชาอย่างเดียว กินนอนพักสำคัญที่สุดเลยนะคะ สำหรับหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรเด็กก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพราะว่าการใช้ต้องพิจารณาประโยชน์ที่จะได้รับและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ เรารู้จักโรคไปแล้วมารู้จักกัญชาค่ะ ณ วันนี้เราต้องยอมรับนะคะว่าความรู้มาถึงจุดที่ว่าการสกัดกัญชานะคะ เพื่อให้ได้สารสำคัญใน กัญชา สาม กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มแคนนาบินอยด์ ฟลาโวนอยด์ และเทอร์ปีน ออกมาด้วยกันเนี่ยจะมีประโยชน์มากที่สุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะสกัดรวมให้ได้สารสำคัญทุกชนิดออกมา ก็ยังจะจำเป็นต้องรู้เพิ่มเติมค่ะว่ากัญชาที่เรานำมาใช้เนี่ยมีสารเมา ที เอช ซี หรือสารต้านเมา ซี บี ดี เด่นกันแน่นะคะ เพราะว่าฤทธิ์ของสารทั้งสองชนิดเนี่ยต่างกัน สารเมาเนี่ยใช้สำหรับแก้ปวดกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ สารต้านเมาก็ใช้สำหรับลดการอักเสบนะคะ โรคผิวหนัง ลมชักความจำเสื่อมเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในบางโรคก็อาจจะใช้สารพฤกษเคมีที่อยู่ในส่วนอื่น เช่นในเมล็ดเนี่ยมีน้ำมันช่วยให้ลำไส้ชุ่มชื้นขับถ่ายได้ดีขึ้น รากมีสารกลุ่มฟิเดรินที่ช่วยลดการอักเสบลดปวด ที่สามารถนำมาใช้ในการบรรเทาอาการร่วมกับสารสกัดส่วนใบและดอก สิ่งที่อาจต้องรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือว่าการได้สารเมา ที เอช ซี และสารต้านเมา ซี บี ดี มารักษาโรคเนี่ย ต้องนำส่วนของพืชนะคะ ได้แก่ใบดอกลำต้นกิ่งก้านเมล็ดมาผ่านความร้อนราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ง่ายๆก็คือการนำมาอบนั่นเอง เพราะชิ้นส่วนของพืชสดเนี่ยจะมีสารคนละกลุ่มกันนะคะ สารในชิ้นส่วนของพืชสดจะเป็นกลุ่มกรดแคนนาบินอยด์ซึ่งไม่ทำให้เมา แต่ว่า มีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบค่ะ การสกัดให้ได้ยาเข้มข้นก็เป็นสิ่งที่ควรรู้ว่าทำได้ด้วยวิธีการใดบ้าง ทั้งการต้มที่จะได้สารเมาสารต้านการเมาน้อยมากๆนะคะ แต่จากประสบการณ์ของคนไข้ตัวเองเนี่ยก็ใช้ได้ผลหลายรายทีเดียว การสกัดด้วยแอลกอฮอล์ การหมักด้วยน้ำมันก็จะได้สารสำคัญออกมามากกว่าการต้ม เพราะสารหลักในกัญชาไม่มีขั้ว การสกัดด้วยน้ำมันจะมีข้อดีกว่าตรงที่ว่าไม่ต้องระเหยตัวทำละลายออก แต่ว่าหากสกัดด้วยแอลกอฮอล์ก็ต้องไประเหยเอาตัวทำละลายออก เพราะว่าหากบริโภคสารสกัดที่มีแอลกอฮอล์ปริมาณมากๆด้วยก็จะเสริมฤทธิ์ทำให้เมาได้เร็วขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายในผู้ป่วยบางกลุ่มโรคได้ค่ะ การนำกัญชามาใช้ต้องอยู่บนหลักการเริ่มต้นช้าๆ ค่อยๆเพิ่มขนาด จนถึงขนาดที่ควบคุมอาการได้ หากเกิดผลข้างเคียงก็ลดขนาดลงค่ะ โดยรูปแบบการให้ก็มีทั้งหยดใต้ลิ้นที่ออกฤทธิ์เร็ว ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที แล้วก็หมดฤทธิ์เร็วด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง การกินหรือกลืนผ่านปากที่ออกฤทธิ์ช้ากว่าการหยอดใต้ลิ้นนะคะ ออกฤทธิ์ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง และอยู่ได้นาน สี่ถึงหก ชั่วโมง การทาผิวหนังที่ออกฤทธิ์ไม่แน่นอน เพราะว่าการดูดซึมผ่านผิวหนังของยาของสารสำคัญในกัญชาเนี่ยไม่ค่อยดีนักค่ะ แต่ว่าน่าจะมีประโยชน์กับโรคผิวหนัง ถ้าปวดเนี่ยตามหลักทางวิชาการเนี่ยการกินจะได้ผลดีกว่า ที่สำคัญต้องรู้ว่าการออกฤทธิ์ของกัญชาเป็นระฆังคว่ำ ในช่วงแรกการเพิ่มขนาดจะเพิ่มผลลัพธ์ในการรักษา แต่พอผ่านจุดสมดุลซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย การเพิ่มขนาดยาขึ้นไปก็จะยิ่งทำให้ผลการรักษาลดลง ในขณะเดียวกันผลข้างเคียงก็เพิ่มขึ้นค่ะ การเพิ่มขนาดยาทำได้ทุกสามวัน การประเมินผลการรักษาที่ดีที่สุดค่ะ คือประเมินจากอาการ และความรู้สึกของผู้ป่วยเองอย่างตรงไปตรงมา สุดท้ายผลข้างเคียงนะคะ จากการเก็บข้อมูลผู้ป่วยเนี่ย พบว่าร้อยละสามสิบของผู้ป่วยที่ใช้ยาจะเกิดผลข้างเคียงได้นะคะ เรานับผลข้างเคียงทุกอย่างที่เกิดกับผู้ป่วยทุกรายค่ะ ที่พบบ่อยก็คือปากแห้งคอแห้งปวดศีรษะมึนงงนะคะ ในช่วงแรกแนะนำให้ใช้ก่อนนอนและงดการขับรถ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ผลข้างเคียงส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันแรกแล้วก็จะหายไปนะคะ ผู้ป่วยอาจจะจำเป็นต้องมีเครื่องวัดความดันโลหิตเพื่อเช็คด้วย เพราะว่าผู้ป่วยบางรายเนี่ยความดันโลหิตอาจลดต่ำลงได้ ในผู้ป่วยที่ใช้แล้วมีอาการวิตกกังวลเพิ่มขึ้น สับสนเห็นภาพหลอนนะคะ ซึ่ง โดยปกติแล้วถ้าใช้ยาขนาดที่ไม่ได้สูงนะคะ โดยเฉพาะขนาดยาที่เราใช้ในคนไทยเนี่ย มักไม่ได้พบอาการเหล่านี้หรอกค่ะ แต่ถ้าใช้สูงมากๆนะคะ หรือว่าไปใช้ต้นพืชกัญชาที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วมีสารเมาเนี่ยสูงๆพวกนี้ก็อาจเกิดผลข้างเคียงได้ค่ะ ถ้าเกิดแบบนี้แล้วต้องหยุดยาทันทีนะคะ แต่ถ้าใช้ตามข้อมูลที่ให้ไปข้างต้นก็รับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมาพูดถึงการใช้เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง ภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงว่ามีหลักฐานทางวิชาการอะไรสนับสนุนบ้าง แล้วก็จะใช้อย่างไรให้ได้ผลดีแล้วก็ปลอดภัย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.